สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดแปดสาม ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดจุดสองศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดสองสี่ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดหกหก มีการบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ กองทุนบำเหน็จบำนาญของจีนอาจจะมีการเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นจีน ประเด็นดังกล่าวหนุนหุ้นตลาดจีนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นภายในวันเดียวมากที่สุดในรอบ หก เดือน ซึ่งตลาดหุ้นฮ่องกงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบแปด เดือนในวันนี้ เนื่องจากประเด็นดังกล่าวเช่นกัน การขยับขึ้นของตัวสินทรัพย์เสี่ยงยังคงกดดันราคาทองคำ แต่อย่างไรแล้วก็ตามการอ่อนตัวลงของราคาทองคำไม่มากนัก เพราะราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มเป็นบวกหลังจากปิดตลาดในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงสั้นอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบจำกัด เนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนของสหรัฐปิดทำการในวันประธานาธิบดี ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากสำนักงานสถิติของเยอรมนีเปิดเผยดัชนี พี พี ไอ เดือนมกราพุ่งขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบไปรายปี สูงสุดในรอบเกือบ ห้า ปี สำนักงานสถิติเยอรมนีเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อประจำเดือนมกราคมปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราสูงที่สุดในรอบเกือบ ห้า ปี ทั้งนี้ดัชนี พี พี ไอ เมื่อเทียบไปรายเดือนปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ไว้ ขณะที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกกดดันจากตลาดหุ้นฮ่องกงพุ่งขึ้นทำนิวไฮในรอบ สิบแปด เดือนตามตลาดหุ้นจีนทั้งนี้ความต้องการการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้นและสินค้าโภคภัณฑ์ของจีนได้รับแรงหนุนและดันให้ดัชนีตลาดหุ้นฮั่งเส็งของฮ่องกงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองจุดสามสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมของปี สองพันสิบห้า บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงได้รับแรงหนุนตามตลาดหุ้นขนาดใหญ่ของตลาดหุ้นจีนมีการทะยานขึ้น ขณะที่ปริมาณเงินทุนไหลเข้าจากจีนสู่ฮ่องกงมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ขณะที่ทองคำได้รับแรงกดดันจากทิศทางตลาดหุ้นจีนมีการพุ่งขึ้นมากที่สุดภายในวันเดียวสูงสุดในรอบ หก เดือน ทั้งนี้กองทุนบำเหน็จบำนาญของจีนอาจจะมีการเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์นี้ กระแสข่าวดังกล่าวดัชนีตลาดดันดัชนีตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ปิดตลาดพุ่งขึ้น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม ขณะที่ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ของตลาดหุ้น A-Share ในเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นพุ่งขึ้น หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามสี่ จุด โดยมีการรายงานว่าในวันศุกร์ จีนได้เริ่มนำเงินทุนขั้นต้น สามจุดหกศูนย์ แสนล้านหยวน หรือ ห้าจุดสองสี่หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในกองทุนบำเหน็จบำนาญจากมณฑลต่างๆ ทั้ง เจ็ด มณฑลมาลงทุนในตลาดเงินแล้ว และสื่อจีนมีรายงานว่าในวันนี้คาดว่าเงินทุนงวดแรกจะนำมาลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้ การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สี่ทุ่มทางฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งก่อนลบห้า ครั้งนี้คาดการณ์ทรงตัวที่ระดับเดิม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยสิบหก และ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ในระยะสั้นประเมินว่าแม้ว่าราคาทองคำจะมีแรงขายสลับออกมาแต่ไม่มากนัก หากยืนเหนือโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ยังแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อทำกำไร หวังราคาดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วหากราคาขยับขึ้น อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขาย หากไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านดังกล่าว แต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ